ก็จะประมาณนี้
อืม
ก็คือ ตรงไหนงอตรงไหนเบี้ยวก็มันจะลงล็อก
เออว่ะ เดี๋ยวนะตบใส่ก่อน อ๋อ
เดี๋ยวมันกลับล็อกโปรแกรมมันอยู่ด้านล่าง
เออ
ตัวสเปคมัน
มันเป็นเงี้ยงเขาเซาะเป็นเงี้ยง
ใช่ครับ
เงี้ยงเพื่อให้ รองรับกันครับผมดูว่า อันนี้18 นิ้วบ่
18 นิ้วครับ ตัวเดียวกันกับตัวนี้เลย สเปคตัวเดียวกัน
สเปคเดียวกันกับตัวนู้นเลย
ครับ ตัวเดียวกัน
ดีเลย
ข้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ ก็จะเป็นร่องใส่ตะแกรง
อืมอืมอืม
โดยที่เราไม่ต้องใส่กระดูกให้มันบังลม
อืม
ครับก็จะใส่ตะแกรงตามแนวนี้เลย
อ๋อ
จะไม่มีกระดูกครับมีแต่กั้นกลาง จะไม่มีกระดูกมากั้นลมเพราะตู้เก่าผมทำกระดูกแต่ว่า ทำลิ้นองศาเฉียงมากเพื่อที่ให้พอร์ตให้ลมมันออกไว
อืม
ผมมันได้กั้นแบบกระดูกเป็นแท่งๆนะตัวนี้จะเป็นองศาตัวนี้จะเป็นองศาเยอะ องศาเป็นองศาหมดเลย แต่ตัวนี้เริ่มต้นที่
อันนี้ขายใบเท่าไหร่
3,500 ครับ
เริ่มต้นที่3,500
ใช่ครับตัวนี้คืองานท็อปเลยคือ
นี่
3,500
งานท็อปเลยนะ
ใช่ครับ
หน้าดอกมันเป็นยังไงใส่ดอกจากด้านไหน
หน้าดอกใส่จากด้านหลัง
ด้านหลังบ่
ใช่ครับ
ถอดออกได้ไหมถอดดูได้ไหม
ได้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น เอาหลังดอกตีครับมันจะเป็นเบสซับในตัว ใช่ครับดูได้เลย
อืม อ๋อหลังดอกใช่ไหม
ใช่ครับเอาหลังดอกตี
ตรงนี้เป็นหลังดอกออกหลังดอกคือเอาหน้าดอกไปชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องปิดเหรอ
ใช่มันจะเหมือนเซอร์วินนะครับ
อืม
ห้องเซอร์วินมันจะเล็กมันจะเอาหลังดอกตี
อืม อ๋อแสดงว่าหน้าดอกเนี่ยคือตีห้องปิด
ใช่ครับผม
หลังดอกคือระบายลมออกเลย
ใช่ครับเบสจะเป็นนุ่มลึกเหมือนรถยนต์
ไอ้ยะ
ใช่ครับออกดีก็ตอนเฮฮาปาร์ตี้แหละที่ผมติดกับอาจารย์โชคชาลีตัวใบสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ อืม
ครับแต่ตอนนั้นยังใช้ปรีขับอยู่
เออ
แต่ตัวอย่างเป็นองศาหมดเลยครับ
แน่นอน
แต่มันทำองศายากครับตัวนี้
ใบละ
3,500 ครับ
3,500 งานท็อป
งานท็อป 3,500
ก็เสียดายมากเลยนะไม่ได้ฟังตู้เบสนะแต่วันนี้เราจะฟังตัวไหนเสียงกลางวะ
เสียงกลางก็ได้ครับเดี๋ยวตู้เบสจะทำเสร็จเพราะว่า ที่ไอ้ผ้าป่าเนี่ยครับสงกรานต์อ่ะผมลงไว้2 งาน8x8 งานศิษย์เก่าเรียนบ้านท่าระเพาเอาเรียนท่าสว่าง
อืม
ใช่ครับจะลง8x8 ลงเสร็จนี่แหละ ก็ประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้ครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวผมก็จะใส่ดอกน่าจะได้ใส่ประมาณสัก8 ดอกก่อนแหละครับ ลอง8
โอ้
แต่กลางก็ลองกลางตัวใหม่ก็ได้ ตัวนี้จะ
เสีย งกลางลองได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูเสียงงานเสียงกลางก่อนไป
ได้ไปดูได้ครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันอาจารย์
ท่าสว่างครับบ้านละออก
บ้านเรา
ใช่ครับ
ตำบลท่าสว่างนะ
ตำบลท่าสว่างครับ
อาจารย์ทำตู้มานานแล้วบ่
ทำตู้ที่จริงผมทำตั้งแต่สมัยเด็กรอบหนึ่งแล้วก็ผมไปติดผมไปได้เมียอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
เออ
ผมก็เป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป ทีเนี้ยผมกลับมาอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ อยู่บ้านเกิดตัวเองกลับมาน่าจะประมาณ7 ปีครับ
7 ปี
ใช่ครับ แต่เล่นเครื่องเสียงก็ตั้งแต่ดากี้อะ
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่คือมากลับมาอยู่บ้านตัวเองก็คือ7 ปี
ใช่ครับ7 ปีมาต่อตั้งตรงนี้ครับแต่ตั้งตรงนี้น่าจะประมาณ10
เออ
ปีได้ครับ
เออ
แล้วก็ ทำขายเหมือนกันจะเป็นแท่นแต่ก่อนเราจะเป็นแท่นตัด
อืม
ใช่ครับตอนนี้ก็
แต่ตอนนี้ลง CNC
ซื้อ CNC มาแล้ว
นี่ CNC ครับตัด CNC
ใช่ครับลง CNC มาแล้วแต่ก่อนจะเป็นแท่นตัดครับ
เออ
ก็ไม่ค่อยได้ออกครับมีแต่งานตามออเดอร์
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาสนใจตู้เนี่ยเขาติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ก็ทางเฟซได้ครับทาง
Facebook
Facebook ถ้าเป็นเพจผมไม่ค่อยเล่นจะเป็น BB Flat เลยครับ
DB Flat
ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษบ่
BD กับภาษาอังกฤษ
DB Flat ใช่ไหม
ใช่ครับ BD Flat บอใบไม้ B ก่อน BD เหมือน ตามโลโก้เนี่ยครับ
BD
ครับ
BD Flat
ใช่ครับ BD Flat
อ่ะแล้วไอ เบอร์โทรล่ะ
เบอร์โทรก็ 081-107-2612 ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวมาดูงานเสียงกลางผมเพราะว่างานเสียงกลางสวยมากเลย
กลางนี้จะเป็นเหมือน RCF ผมก๊อปจากแบรนด์นอกมา
จริงนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
จะเป็น port ออกหลัง
พอดออกหลังเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยงานสวยนะนี่
ข้างหน้าก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ผมสั่งมาจาก Lazada นอกนะมันจะเป็นติดข้างหน้าข้างในก็เป็นตะแกรงเหล็กเหมือนกัน
เออ แต่ฟิลเตอร์มันอยู่ข้างนอก
ใช่ครับติดข้างนอกก็เป็นเหมือนแบรนด์นอก
อ๋อ
ใช่มันจะสูงสวยหน่อย
เออ แต่ว่ามันก็ต้องยกระวังนิดนึงอ่ะ
ก็ต้องระวังแต่ว่ามันอยู่ข้างในครับมันเป็นข้างในข้างหน้ามันก็กันด้วยเหล็กแล้ว แต่ถ้าอะไรก็ลง
ขอ บมันเหล็กอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรา ไม่ผมกลัวแต่ว่าคนยกอ่ะ
<laughs> อันนั้นแหละครับ
เออแต่ว่าคือฟิลเตอร์อยู่ข้างนอกมันสวยดีสวยนะสวยงานเรียบหรูมากเลย
ใช่ครับ เขาจะระวังอัตโนมัติ
เออ ด้านข้างก็จะไม่มีหูจับนะก็จะเรียบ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 แบบสไตล์นอก
ไม่มีครับ ไม่มีครับ จะใส่จะอะไรก็ได้มันเป็นงานตัวเริ่มต้น
เออแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะได้โทนแบบว่าเมืองนอกนะ
ระวัง ใช่ครับ คนเมืองนอกก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็น port ออกด้านหลัง
เอามี port ออกด้านหลังนี้
ใช่ครับไม่มี port ออกหน้านะครับตู้ RCF สมัยตู้นอกที่ผมแบรนด์นอกมามันจะเป็น port ออกหลังหมดเลย
อ๋อ อันนี้คือ port ลม
ใช่ครับ port ลม
port ลมอยู่ด้านหลังตู้เด้อ
ใช่ครับ คือเมติของเสียงของตู้นอกอะมันจะไม่ให้ไปกวนข้างหน้า
เออ
ใช่ครับมันจะเป็น port ออกลมด้านหลัง
อันนี้อาจารย์เล่นกี่ทางเนี่ย
สามทาง
สามทาง สามทาง
สามทางแต่ผมใช้เป็น ใช้ speakon ให้คุ้มอ่ะต้องใช้2 บวก 2 ลบอ่ะ
2 บวก 2 ลบ
ใช่ครับเป็นแหลม
คือเราต้องจำให้ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องจำครับ อัตโนมัติอยู่แล้ว2 บวก 2 ลบก็เป็นแหลม
เออ
1 บวก 1 ลบก็เป็นกลาง
เออ
ก็สายนี้ก็ต้องเป็น4 เส้น
อ๋อ
ใช่ครับ
ในคอเดียวเนี่ยนะ
ในคอต้องเป็น
ในคอก็ต้องเป็นสี่เส้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือมันจะแยกของมันอยู่แล้ว
ใช่มันแยกกันมาตามอัตโนมัติของมัน
เออเอาเข้าใจแล้วเข้าใจละ เมื่อกี้ผมยังงงๆอยู่ว่ามันเป็นยังไง
แต่ตอนนี้จะลองให้ฟังแต่
อาจารย์
power ไม่ถึงอยู่แล้ว power ผมมัน950 วัตต์แต่จะต่อข้างละ4ให้ฟัง
เออ
มันอัดไม่ได้แต่ก็พอฟังได้
เอา งานแต่งานสวยอาจารย์แล้วถ้าใส่หูจับด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ตาม handmade ตามรถเลยอันนี้คือตัวสตาร์ทเริ่มต้นที่ใบละ 2,500 คือสเปคนี้เลย
อันนี้คือตัวสตาร์ทนะ
ใช่ครับตัวสตาร์ทเลย
อาจารย์ขายแต่ตู้ไม่ขายพร้อมดอกวะ
ขายครับแต่ว่าดอกมันค่อนข้างจะหลายราคาไงครับ ใช่แล้วเราจะเลือกใส่ว่าลูกค้าบางทีก็ไม่จบเนาะบางทีก็ อยากได้เสียงแบบไหนดอกราคาไหนอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าพร้อมดอกก็ได้ครับ
อืม อืม
เพราะว่าข้างบนก็จะเป็น RCF ข้างล่างนี่ก็จะเป็น คือดอกรวมมิตรอะ
อืม
จานตอนนี้
อืม
ใช่ครับ
อ่ะเราฟังดีกว่าเราฟังเสียงครับแต่งานตู้เสียงกลางสวยมากเลยนะ
ฟังได้
ถ้าใครอยากได้หูจับก็ใส่หูจับได้นะ
ได้ครับได้หมด
ตอนนี้เริ่มต้นที่ 2,500 ป่ะ
ใช่ครับส่วนตู้ที่สลักแขวนด้วยมือที่ทำเองอ่ะที่อาจารย์ไปเห็นงานอยู่
อะไร
ที่อาจารย์ไปลงเห็นบ้านอังกันไหมครับ
อืม
งานของน้องเขย
อืม
อันนั้นก็ใบละ 1,200
ใบละ 1,200
ใช่ครับ
เออ
ใบเปล่าใบละ 1,200
แต่ตัวนี้ใบละ 2,500
ใช่ครับเพราะตอนนี้เป็นแขวนบริษัท
แต่ถ้าใส่หูจับไปอีกเพิ่มไปกี่บาท
หูจับก็ไม่กี่บาทแล้วครับหูจับเจาะใส่
บวกค่า
หูจับมันอันละ65 บาทบางทีพร้อมเจาะก็เพิ่มอีก100 200ก็ได้หูจับนะครับ
อ๋อเออประมาณ 2,700 2,800
ใช่ครับเพิ่มหูจับไปก็หมดแล้ว โอ้ลูกน้องมาอยู่ได้ใครยกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราฟังครับเราฟังเสียงกลางตัวนี้ครับผม มารอฟังครับ
ตัวไหนอาจารย์ตัวนี้ป่ะ
03 demo 03อ่ะ
เนี่ย
ถ้ามันเขียน03นั่นแหละฟังเสียงกลางมาฟังเสียงกลางครับ สัญญาณเข้าไหม
ปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมา อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่งท้าย อวยพรอายให้อยู่ดี
อันนี้แฟลตทุกอย่างเลยใช่ไหม
แฟลตทุกอย่างเลยครับ
แบบแฟลตเลยนะ
ใช่ครับแต่มันอัดไม่ได้ power มัน950 วัตต์เอง
power 950 วัตต์ครับมันอัดได้แค่นี้นะครับผม ฟังเสียงแบบแฟลตเลยนะ
ที่เป็นอสอก็รอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้ นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา ที่คอยปกป้องอย่างอาถรรพ์คุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยด้อยเพียงดินยุพินอย่าเพึ่งนินทา ได้แต่แอบมองจ้องดอกฟ้า วาสนา ไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจี๊ปน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่นั่งรถ GMC 10 ล้อน่าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเหนื่อย ที่คนต่ำต้อยด้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกทนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปียวเหงาเฝ้าลำเค็นเห็นใจพี่นี้คนดี บรรยากาศความสุขด้านหน้าของพวกเราวงดนตรีเดอะเบสเชอร์ครับผม น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจี๊ปน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่นั่งรถ GMC 10 ล้อหน้าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเหนื่อย ที่คนต่ำต้อยด้อยศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกทนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปียวเหงาเฝ้าลำเค็นเห็นใจพี่นี้คนดี
เอาโอเค เสียดาย power amp วัตต์น้อยไปหน่อย
วัตต์น้อยครับเร่งไม่ได้
เร่งอัดเร่งไม่ได้ครับมันได้ประมาณนี้ครับแต่ก็ออกชัดอยู่ครับเสียงกลางสวยด้วยงานสวยด้วย
มันข้างละ4มันโหลดไม่ได้ครับ
เอา
ดอกผสม
BD flat
ครับตามโลโก้เลยครับ
นี่ฮะเอายกมาให้ดูหน่อย BD flat ครับ
เนี่ยตามโลโก้นี่ เลย
BD flat นะครับตามนี้ครับ อันนี้คือ Facebook เลยใช่ไหม
เป็นเพจครับ
เป็นเพจเลย
ถ้า Facebook ก็จะเป็นช่างชาติท่าสว่างอิเล็กทรอนิกส์
ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นช่างชาติท่าสว่างอิเล็กทรอนิกส์
ท่าสว่าง ใช่ครับ
อันนี้คือแฟนเพจ
ใช่ครับ
BD Flat
ใช่
เบอร์โทรก็ตามนี้ใช่ไหม
ตามนี้เลยครับ
081 107 2612
ครับผม
081 107 2612 ก็เสียงกลางตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 2,500 เป็นตู้เปล่านะ
ครับ ใช่ครับเริ่มต้นที่ 2,500 เป็นตู้เปล่า
เป็นตู้เปล่าคืองานสำเร็จ
ใช่ครับงานสำเร็จแขวนบริษัท
ส่วน
แต่ถ้าเป็นแขวนเองจะเริ่มต้นที่1,200
ถ้าเป็นแขวนเอง 1,200
ใช่ครับก็คือว่าสลักก็ต้องถือไปอ่ะ <laughs> สลักต้องถือไปแขวน
เฮ้ย 2,500ก็ไม่แพงตู้เปล่าครับผม 2,500ก็ไม่แพงไม่เลือกดอกใช่ไหม
ใช่ครับ ตู้เปล่า 2,500 ไม่เลือกครับไม่เลือกครับตัวนี้ผมทำที่ลูกบาศก์แชร์กันแล้วครับลูกบาศก์ข้างใน
อ๋อ
ใช่ครับลูกบาศก์แชร์กันแล้ว
ก็คือให้มันแชร์ดอกได้หลายๆดอกอยู่แล้ว
ใช่ครับแชร์ดอกได้หลายดอกอยู่แล้ว
โอเค
ได้
อันนี้ก็คือ3ทาง
ใช่ครับสามทาง
ที่เราฟังวันนี้นะ
ใช่ครับ
เสียดาย power มัน M ไอ power amp มันวัตต์มันน้อยครับวัตต์มันน้อยก็เลยมันได้ประมาณนี้โอเค
เออไม่ถึง จำหน่ายหมดเลยลอนดอนก็มีครับลอนดอนก็จำหน่าย
ส่วน อ๋อจะมีลอนดอนขายด้วยป่ะ
ใช่ครับลอนดอนไซมิติกทุกอย่างไบแอมไบแอร์มีหมดเลยครับ
มีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วน sub bass ก็ ใบละ
ใช่ครับ3,500 ครับ
3,500 ครับผมถ้าสนใจก็ลองปรึกษาก่อน
ได้
เดี๋ยวส่วนตู้เบส sub bass โอกาสหน้าค่อยมาฟังเสียง
ได้ครับได้เดี๋ยวจะให้มาใหม่
อันนี้คืองานไม่มี
<laughs> มีหมดแล้วก็เอาไป
กำลังจะขึ้นงาน
ครับก็เอาไปอาทิตย์ก่อนหมดแล้วเดี๋ยวจะขึ้นงาน12ใบอยู่นี่ครับ
เอาไป โอเคเดี๋ยวค่อยมีออกงานเดี๋ยวค่อยไปฟัง
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาฟังอีกรอบว่าเนื้อเสียงของเบส sub bass ตัวนี้จะเป็นยังไงครับ
ได้
วันนี้ก็ถือว่ามาก็ได้มาฟังเสียงกลางตัวนี้นะครับผมงานสวย ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับติดต่ออาจารย์ได้ทาง ช่างชาติท่าสว่างอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเป็น
ใช่ชาติ ใช่ครับ
Facebook ส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเพจก็
ใช่ครับ
BD
ใช่
Flat ครับผมนะ
ใช่ครับผมเป็น BD ครับ
อันนี้ก็รับทำอะไรบ้าง
ก็ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยครับ
เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์คือรับซ่อมหมดเลย
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับที่ทำทิ้งไว้พวก mix power อะไรก็ซ่อมหมดเลย
รับซ่อมหมดเลย
ใช่ครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลย
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ